เมื่อคืนได้ใช้กิ่งไหม
ได้ไม่มีคนกด
แม่ต้องกด <laughs> อีพ่อเหมือนคนเป็นแบบว่า แบบเป็นโรคแบบอะไรสักอย่างอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ความดันคุณยายอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบต้องไปโรงพยาบาลแล้วแม่ รอบที่แล้วคุณยายร้อยแปดสิบน็อกเลยอะ
แปดสิบ
สวัสดีค่ะ พบกับ Joyjee J นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ อี พี นี้เราก็จะมารีวิวนะคะ อุปกรณ์ช่วยผู้สูงอายุดีกว่า คุณแม่จอยเองนะคะ ป่วยเป็นความดันแล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล วันนี้เราก็เลยมาซื้ออุปกรณ์ที่ช่วย support คุณยายนะคะก็เรียกคุณแม่คุณยายคือคนเดียวกันนะ เป็นคุณยายน้องนันนี้นาโน วันนี้นะคะเราก็มาซื้อนี่เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิ่งนะคะเป็นตัวสัญญาณแบบเสียงนะคะ เพื่อเวลาคุณยายเขานอนอยู่ในห้องใช่ป่ะ แล้วเวลาเขาเป็นอะไรขึ้นมาเขาแค่กดกิ่งอันเนี้ยมันก็จะดังไว้ห้องพี่ชายจอย เพราะว่าห้องคุณยายอยู่ด้านล่างห้องพี่ชายจะอยู่ด้านบน อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะที่ support เวลาคุณยายแบบอยากได้อะไรแค่กดกิ่งพี่ชายจอยก็จะลงมาเลย แต่พี่ชายบอกว่าอย่ากดบ่อยนะ อย่ากดเล่น <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล้อง smart mini ติดตามการเคลื่อนไหวภายในห้องคุณยายนะ เราก็จะดูผ่านมือถือได้ด้วยถูกปะเครื่องนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทเอง
ใช่ ดูย้อนหลังได้ด้วย
ใช่ อันนี้เท่าไหร่เองนะ
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาท อันนี้เจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วก็จะมีเป็นอันนี้
มือจับ
เขาเรียกว่าเป็นมือจับในห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุ เวลาลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็จะซื้อไปเจาะในห้องน้ำให้คุณยาย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไปติดตั้งอุปกรณ์ให้คุณยายนะคะ ไปปึ๊บ ไปจ้า เราก็มาอยู่บ้านคุณยายแล้วนะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือมาติดอุปกรณ์นะคะ มีกิ่ง มีที่จับในห้องน้ำกันลื่น แล้วก็กล้องวงจรปิดอะไซส์มินินะคะ ไว้ในห้องคุณยาย ตอนนี้คุณยายก็กำลังสุนทรีกับการกินขนมนะคะ
วันก็ไม่มีกินขนมกินถั่วซะด้วย
แต่ว่านานๆกินที กินบ่อยๆไม่ได้ เพราะว่ามันหวานมาก นานๆก็เพิ่มน้ำตาลในร่างกายเนอะ เมื่อคืนได้ใช้กิ่งไหม กิ่งที่กดอะ
ไม่ได้ไม่มีใคร
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีคือ
ไม่ดังไม่ดัง
ไม่ดัง
ไม่ใช่ไม่มีคนกด
แม่ต้องกด
อ๋อ ไม่กดไม่กดกด
คือนี่เดี๋ยวจะบอกคุณยายก่อน คือแม่กิ่งอ่ะ เอาไว้กดเวลาแบบว่ากลางคืนแม่ความดันขึ้น
เออเออรู้
หรือว่าแบบ
อ๋ออย่างนั้นอ่ะตัวกด
ต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าคุณยายนอนข้างล่างคนเดียว เขานอนรวมกับใครไม่ได้ เขานอนไม่หลับ ก็เลย
เออ
นอนห้องตัวเองใช่ไหม นอนกับใครก็ไม่หลับเออ ก็เลยแบบว่าต้องติดอุปกรณ์เสริมให้นะคะ เพราะว่าทุกคนนอนบนบ้านหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เสริมคุณยายกันว่าติดแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้คุณยายบอกว่าไม่มีใครกด
ก็ไม่ <laughs>
แม่ต้องเป็นคนกดเออ
ยายก็ไม่ได้กดเออยายก็ไม่ได้กดเพราะยายไม่ได้เป็นอะไรก็เลย
นี่ กินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยังวันนี้
กินแล้ว
นี่กินแล้ว กินกี่จาน
ก้อนเดียว
ก้อนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้างนะคนอันนี้ก็คืออุปกรณ์ตัวแรกก็คือเป็นกิ่งนะคะ เวลาคุณยายเขานอนคนเดียวในห้องใช่ไหมเวลาเป็นอะไรขึ้นมาก็ให้กดตรงนี้ เดี๋ยวทำให้ดู อันดับแรกคือตัวนี้จริงๆแล้วมันอยู่บนห้องพี่ชายจอยนะคะ มันเป็นกล่อง มันเป็นเสียง ซึ่งเราอะสามารถเลือกเสียงได้ด้วยนะ มันมีหลายเสียงมากๆ เสร็จแล้วใช่ป่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ห้องคุณยาย มันจะมีสองอัน มีในห้องคุณยายกับในห้องน้ำ เวลาคุณยายมีอะไรอย่างเงี้ย กลางคืนก็กดนะ เสียงมันก็จะดังที่ห้องพี่ชายจอยนะคะ เขาก็จะลงมาดูว่าเป็นอะไร โอเคป่ะ แล้วมันก็จะดับไปเอง นี่โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันบ้าง มันมีในห้องน้ำด้วยนะ อันนี้ห้องน้ำเขากำลังเจาะเจาะติดอันนี้ก็อยู่ดินี่กำลังติดที่แบบว่าที่จับเหมือนในโรงพยาบาลน่ะเนอะเวลาคุณยายแบบลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จับตัวนี้ได้ อ่ะ อันนี้เราก็จะติดกิ่งในนี้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวฟังเสียงนะ เห็นไหมเสียงมันก็จะดัง เอาไว้แบบคุณยายแบบอยู่ในห้องน้ำแล้วจะติดสองจุดในห้องน้ำกับในห้องนอนนะ เดี๋ยวพอพอเอ่อตรงเนี้ยเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเป็นราวจับนะ โอเค อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ เรียกว่ากล้องวงจรปิด size mini แบบดูผ่านมือถือได้เลย คือจอยอ่ะจะหยุดดูผ่านมือถือเครื่องจอยนะคะ เพราะจอยนอนดึกมาก จอยก็สามารถดูคุณยายได้ตลอดเวลาว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างนะคะ มันจะค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงนะ เราก็เลือกมุมเลยค่ะ แต่จริงๆแล้ว <laughs> มันต้องดูนี่ น่าจะแบบตรงนี้โอเคที่สุดนะ
มันก็จะขวางคุณยายเขาไว้นี่ไงล่ะ
เดี๋ยวหามุมตั้งก่อนนะ แล้วก็เราก็โหลดแอป มันสามารถดูผ่านมือถือได้หมดเลยนะคะ
เอา เอาไอ้
เราก็ตั้งอันนี้ไว้ข้างบนนี้นะ เพื่อจะได้เห็นเวลาคุณยายนอน แล้วเราก็โหลดแอปใช่ปะ
ใช่โหลดแอปของเขาล่ะ นี่ มันก็บอกว่าตอนนี้มันทำงานได้เป็นที่เรียบร้อย
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปใช่ปะ แล้วไงต่อ
ก็ต้องรอมันแป๊บหนึ่ง กดอะไรไปก่อน
ปึ๊บ อันนี้เราโหลดมาไปเรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาออนไลน์แล้ว
อืม
ก็รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเชื่อมต่อปุ๊บมันก็จะขึ้น
สามวันผ่านไป
Five minutes later.
อ่ะมาแล้ว พ่อเราไปนอนสิ นี่อ่ะ มันก็จะหมุนได้ เห็น เราก็จะหมุน หมุนได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร สามร้อยหกสิบห้าองศา
สามร้อยห้าสิบห้าองศา
เออกูไปหกสิบห้าแล้ว เห็นไหม
นั่นไงเห็นหัวอันหนึ่งละ
เออ เห็นหัวแล้ว ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ
เห็นอันหนึ่งละ
อืม เห็นไหม
เห็นอันหนึ่งนอนอยู่
เออ เห็นปะ คือมันก็ มันก็แบบเลื่อนได้หมดอ่ะ ขึ้นลงเนี่ย เห็นรอบห้อง เห็นปะ นี่ เห็นแล้ว เห็นปะ เออประมาณนี้อีพ่อเหมือนคนเป็นแบบว่า <laughs> แบบเป็นโรคแบบอะไรสักอย่างอะนะ เหมือนแบบคือต้องต้องกินโปรตีนเยอะๆอะนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะคุณยายที่บ้านได้เลยนะว่าคุณยายทำอะไรอยู่แต่ว่ามันก็โหลดเข้ามาเครื่องเดียวคือเครื่องจอยเพราะว่ามันค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงโอเคนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะนะคะของผู้สูงอายุในอายุ <laughs> ผู้สูงอายุ <laughs> ลิ้นเปรี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง item แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีผู้สูงอายุในบ้านนะไป คือตอนนี้นะคะเราก็ให้คุณยายคุณยายก็เข้าไปในอยู่ในห้องแล้วเห็นไหมคะเราก็จะเห็นว่าคุณยายทำอะไรอยู่นะคะเนอะคือมันสามารถเลื่อนได้หมดเลยทุกคนนี่ปึ๊บเห็นไหม นี่ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรอย่างเงี้ยเนอะอ่ะ ปึ๊บ แค่กดเลื่อนที่หน้าจอแค่นั้นเองอันนี้นะคะก็เป็นเครื่องวัดความดันนะคะของคุณยายเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นโรคความดันนะคะเราต้องวัดตลอดเวลาคือถ้าความดันสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบก็คือว่าสูงแล้วนะล่าสุดคุณยายเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบที่มีอาการน็อกอะที่เข้าโรงพยาบาลก็คือสูงมากนะคะตัวนี้จะซื้อมาประมาณ สองพัน กว่าบาทวิธีการใช้ก็คือแบบนี้นะแล้วก็กดสตาร์ทปึ๊บ นี่นะมันก็จะเริ่มบีบแขนคุณยายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ความดันคุณยายอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบต้องไปโรงพยาบาลแล้วแม่ รอบที่แล้วคุณยายร้อยแปดสิบน็อกเลยอะ
แปดสิบ
เท่าไหร่ร้อยหกสิบสองเลยเหรอ
ร้อยหกสิบสองตัวล่างแปดสิบ
สูงนะ
หัวใจเต้นเจ็ดสิบแปด
เออถือว่าสูงค่ะความดันสูงอยู่นะ ร้อยหกสิบสอง
เป็นอะไรรู้
นะโอเคอันนี้คือความดันสูงนะคะทุกคน แต่คุณยายก็จะมียานะร้อนด้วยแหละไปนั่งข้างนอกอ่ะ ปึ๊บ โอเคก็ควรมีติดบ้านนะเราจะได้รู้แล้วก็จะได้ให้ยากินถูกทุกคนอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเป็นที่จับเวลาแบบว่าคุณยายนั่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณยายมาลองดูเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงอันนี้จะซื้อมาที่โฮมโปรประมาณเท่าไหร่นะ สามพัน กว่าบาทเนอะ
ประมาณสามพัน
ไว้จับเวลาลุกนั่งคนแก่เนอะแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นรองกันลื่นนะคะให้คุณยายเนอะเวลาอาบน้ำเพราะว่าบอกเลยนะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะสำหรับผู้สูงอายุลื่นล้มหัวฟาดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียกคุณยายมาลองเทสกันนะคะคุณยาย มา ลองเทสในห้องน้ำนะ อันนี้แม่ไม่ต้องเอาออกนะอันนี้เป็นแผ่นกันลื่นเอาเอาไว้อย่างนี้นะ เนี่ย อ่ะอันนี้อันนี้นะแม่เอาไว้จับเวลานั่งลุกนั่งเออ อ่ะ ลองลองนั่งเฉยๆลองนั่ง ลองลองนั่งเออเออนี่เห็นปะ
นั่งอย่างนี้เออ
อ่าเห็นไหม
เออใช่ วันนั้น
ดีขึ้นไหม
วันนั้นนั่งตรงนี้หัวเกือบทิ่มดี
หัวเกือบทิ่มใช่ไหม
ดีว่าป้ายนี่ไม่ทัน
เออเห็นไหมต่อไปก็จับนี่ไม่ต้องกลัวหล่นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันหยิบนี่
อ่า อ่า
มันสามารถยกอะไรได้หมดเลยนะอ่ะนะแม่ลองลองลุกลองลุก เออเห็นปะมันก็สะดวกใช่ไหม โอเค และอันเนี้ยไม่ต้องเอาออกนะเอาไว้อย่างนี้เลยนะเอาไว้เหยียบกันลื่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกผืนหนึ่งตรงอาบน้ำ นะไม่ต้องเอาออก อ่ะโอเคก็ค่อยๆเกาะวันนี้นะคะไลน์นี้ก็อาจจะเป็นของมาแชร์นะคะสำหรับใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านคือจอยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่าต้องอยู่ในขั้นแบบซื้ออุปกรณ์อะไรแบบนี้นะจนณวันหนึ่งอะล่าเหตุการณ์ล่าสุดเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะพลาดสักวินาทีไม่ได้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะล่าสุดคุณยายน็อกเข้าโรงพยาบาลด้วยความดันสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือหมดสติไปเลยใช่ป่ะแม่นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนะคือโทรหาพี่สะใภ้พี่สะใภ้ร้องไห้กันหมดแล้วอะเพราะคุณยายน็อกอยู่ดีนั่งอยู่แล้วก็คือแบบคอพับไปเลยใช่ป่ะทุกคนร้องไห้หมดแล้วอะนานป่ะที่คุณยายหลับไป
ใช่ ก็นาน ก็เลยโทรหาจอย
นาน โทรหาแบบเสียงสั่นจอยก็ร้องไห้เลยนะวินาทีนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเราอยู่เนี่ยเราอยากทำอะไรเราก็ทำนะอยากกินอะไรแล้วกินอยากอยากดูแลคนที่เรารักก็คือต้องต้องแบบดูแลให้ดีที่สุดอะเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีเพราะว่าคุณยายตอนตื่นมาก็ยังปกติอยู่เลยเนอะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์อะยังไลฟ์สดกับจอยหัวเราะเอาชุดมาโชว์ในไลฟ์อยู่เลยนะพออีกวันหนึ่งตอนเช้าก็ตื่นมาเดินปกติแต่ผ่านไปไม่กี่นาทีอะก็คือน็อกไปเลยนอนโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินหนึ่งคืนเหตุการณ์วันนั้นทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบทำทำทุกอย่างให้มันดีกว่านี้นะเพราะว่ามันอะไรที่มันเสียไปแล้วมันกลับมาแก้ไขไม่ได้นะคะจอยก็อยากจะมาแชร์เนอะว่าถ้าใครมีผู้สูงอายุที่บ้านน่ะคือจริงๆคนอื่นอาจจะทำไปก่อนจอยแล้วก็ได้นะอุปกรณ์พวกนี้จอยไม่เคยคิดว่าจอยจะต้องทำไงแต่ณวันนี้จอยรู้สึกว่าเฮ้ยจอยต้องทำคือตอนนี้จอยก็สามารถเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถแบบเปิดดูคุณยายได้เลย เป็นไงบ้างคะคุณยายอุปกรณ์ครบครัน
ได้ ไม่ต้องห่วง
<laughs> รู้สึกรู้สึกแบบว่าสบายใจขึ้นมาขึ้นขึ้นไหมแบบมีอุปกรณ์แบบ
เพราะว่าเพราะว่าเราอยู่คนเดียวก็หากเป็นไรใครมันก็เห็นว่า
เออ
นึกมา เห็นเขายังคงไม่เห็นเรียกก็เรียกไม่ได้ยิน
อืม ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ว่าจอยจะทำคลิปอะไรนะคะ ช่อง Joyjee J นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอ่ะคุณยายพูดปิดหน่อย
พูดทำไมคะ
พูดไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ย่า
เออคุณย่าบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อ๋อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอ๊
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เออแม่ทำงี้แม่ทำงี้
หาถือหาถือ <laughs>
เออทำงี้ทำงี้ทำงี้ <laughs> ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้อ่ะโอเค นี่ <laughs> เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาคุณยายเข้าครัวทำทำกับข้าวไหม
จ้ะ
แอบคุณยายชอบทำกับข้าวจะทำเมนูอะไรดีขนมจีนนะ
ได้ค่ะ
ทำแข่งกับอาจอยอะ
เออ เออ
เออ <chuckles>
เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาคุณยายเข้าครัวไปทำเมนูอาหารกันบอกเลยว่าคุณยายทำกับข้าวอร่อยมากแล้วก็เก่งมาก
จ้ะ จ้ะ
แล้วทำไมอาจอยไม่ได้ย่ามาเลย
คือเรามาคนละสายเราเดินสายสันอันนี้เดินสายครัวเดี๋ยวมาดูฝีมือคุณยายกันเนอะ
<chuckles>
อี พี หน้าเราทำอะไรขนมจีนแกงเขียวหวานเนอะ
จ้ะ
โอเคปะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าแม่แม่ว่าแบบว่าเนี่ยมีแต่คนเนี่ยเขาบอกว่าหนูอ่ะสวยเพราะศัลยกรรมแม่บอกเขาไปซีว่าหนูสวยเพราะอะไร
<chuckles> ไม่ สวยธรรมชาติค่ะ แต่งเติมนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เออ นิดเดียวเนอะ
จ้ะ
สวยเหมือนใคร
เป็นเหมือนแม่มั้ง
<laughs> นะคะก็ฟังนะคะเพราะว่าอันนี้คือสวยเหมือนแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคป่ะสวยธรรมชาติ